จะมาช่วยเหลือรถไถนะคะ จะช่วยเหลือหรือจะเป็นผู้ประสบภัยนะคะ ถึงไหม จะขึ้นไหม จะขึ้นหรือเปล่า เบรกดีๆนะคะ เบรกดีๆนะคะ เอาลองดูนะคะ ว่าจะเป็นผู้ประสบภัยหรือช่วยภัยนะ เอารถดินนะคะ รถดินกระทุกหนัก ดึงจะขึ้นไหม ล่อนาขวางล่อนาขวาง ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นแล้วนะคะ รถ อุ้ยอุ้ยรถแรงอยู่เห็นไหมเห็นไหม อ๋อ ของแท้เลย อ่าไปขึ้นแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้เดินเดินหน้านะคะ ขึ้นไม่สุดนะคะอ้าวถอยหลังอีก ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ เอายังไง ติดแล้วที่นี่ติดแล้วที่นี่ ติดแล้วที่นี่ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ เอาจะขึ้นไหมทีนี้ ขึ้นไหม ขึ้นไหม วินขึ้นนะคะ โอ้ ได้ไหม ไปทางไหนก็จม อุ้ยอุ้ย เอาขึ้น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  โอ้เสียวรอเลย เอายังไง